นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน เราเรียนตัวชี้วัดการ แต่งเรื่อง โคลง สี่สุภาพ วายชั่วเวลาไม่ยังไม่ข้ามคืนลืมซะแล้ว ตัวชี้วัดที่เรากำลังเรียนคือตอบพร้อมกันดังๆค่ะ การแต่งโคลงอะไรล่ะลูก เห็นไหมเกรงหมดเลยพอรู้ว่าตัวเองจะออกทีวีหน่อย เกรงไปหมดเลยตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องการแต่งโคลงสี่สุภาพเราเรียนหน่วยที่หนึ่งผ่านไปแล้วคือการเขียน คณะของโคลงสี่สุภาพต่อไปเราจะเรียนหน่วยที่2เรื่อง ของโคลงสี่สุภาพก่อนอื่นเรามาทวน งานชิ้นที่แล้วนะคะอันนี้คือแบบฝึกที่2ที่เราเรียนในหน่วยที่1ค่ะเป็นการเติมคณะที่ครู ให้นักเรียนเติมตามข้อกำหนดนะคะแล้วจึงมาเป็น ขึ้นหน่วยที่2โชว์ผลงานหน่อย รู้สึกว่าจะมีนักเรียนทำไว้สวยๆน่ารักน่ารักอยู่นะ คนนี้ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมของคนนี้ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีผู้เห็นของคนหนึ่ง ส่งมายัง ส่งมาแล้ว เป็น การ์ตูนผูกโบ สวยดีนะคะแล้วแต่นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์เป็นรูปอะไรถึงอย่างไรก็ตามเราต้องทำอยู่ในคณะของโคลงสี่สุภาพถามว่าโคลงสี่สุภาพบทหนึ่งมีกี่บาท ถาม จักรพันธ์เสร็จอีกแล้วงานนี้ โคลงสี่สุภาพบทหนึ่งมีกี่บาท ถูกไหมคะ ถูกบาทหนึ่งมีกี่วรรคถามณภาพรเจ้าของผลงาน บาทหนึ่งมีกี่วรรค เอา บาทหนึ่งมีกี่วรรค บาทหนึ่งนะคะลูกไม่ใช่บทหนึ่ง บาทหนึ่งมีกี่วรรคคะ กี่วรรคนะคะลูก2 วรรคเอาละนักเรียนเกรงใหญ่เลยโอ้ยตายแน่เลยบาทหนึ่งมี2 วรรค วรรคบาทที่1บาทที่2บาทที่3วรรคหน้ากับวรรคหลังเป็นยังไงกัน บาทที่1บาทที่2บาทที่3วรรคหน้าเท่ากันไหม เท่ากันวรรคหลังเท่ากันไหม เท่าบาท1บาท2บาท3วรรคหน้า5วรรคหลัง2คำแต่พอมาบาทที่4ครูมองตานักเรียนเหมือนกับนักเรียนงงๆนักเรียนงงบาทกับบทหรือเปล่า บทคือทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย ถ้าบาทจึงจะเป็นทีละบรรทัดบรรทัดบรรทัด เหมือนกลอนนะลูกกลอนก็เหมือนกัน กลอนบรรทัดนึงเขาก็เรียกว่า1บาทเหมือนกันแต่โคลงเขาเรียกเต็มปากเลยว่าบาทหนึ่งมี2วรรควรรคหน้ากับวรรคหลัง ยกเว้นบาทที่4ที่วรรคหน้ามีกี่คำ วรรคหลังมีกี่คำค่ะ จำได้แน่นะ แน่หรือไม่แน่ งั้นครูถามมเหสวนแน่นอน ยืนขึ้นมเหสวน โคลงสี่สุภาพบทหนึ่งมีกี่บาท
บทหนึ่งมี4 บาทครับ
ถูกไหมนักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไป ค่ะนั่งลงบาท ที่ บาทใดที่มีจำนวนคำต่างจาก บาทอื่นๆบาทใดที่มีจำนวนคำต่างจากบาทอื่นๆบาทที่สี่คือ วรรค หน้า มี5คำวรรคหลังมี ค่ะบางที่เขาเรียกว่าคำบางทีก็เป็นพยางค์ได้นะลูก อย่างเช่นคำว่าสงบอย่างนี้ สงบกี่พยางค์2พยางค์แต่ถ้าคิดเป็นคำกี่คำ1คำแต่เวลาเราไปแต่งโคลงสี่สุภาพถือว่าสงบเป็น2คำได้ค่ะ เอาเสียงเขาเอาเสียงนะคะเอาละค่ะทวนหน่วยที่1ผ่านไปต่อไปหน่วยที่2ในเอกสารของนักเรียนก็มีหยิบขึ้นมา เอกสารของนักเรียนก็มี หรือใครไม่อ่านในเอกสารก็ดูที่บอร์ดก็ได้ครูแจกไปแล้วนี่ ครูแจกไปแล้วทำไมหนูยังไม่ได้ เดินแจกเลยลืมเอาไว้เองหรือไง ค่ะ อันนี้เอา ครูแจกกระดาษให้ เวลานักเรียนไปแต่งที่บ้านเวลาไปแต่งที่บ้านจำไม่ได้นักเรียนก็จะได้ ดูเอกสารแต่วันนี้นักเรียนดูที่จอได้ค่ะดูที่จอได้นะคะหน่วยที่2ที่เรากำลังจะเรียนคือ การสัมผัสของโครงสี่สุภาพทีนี้ในการสัมผัสนะคะประเภทของการสัมผัสเดี๋ยวก่อนดูความหมายก่อนสัมผัสหมายถึง เสียง หรือ
พยัญชนะที่คล้องจองกันระหว่างคำ
ที่ คือเสียงคล้องจองกันระหว่างคำนี่คือความหมายของคำว่าสัมผัสส่วน ประเภทของการสัมผัสมีกี่ประเภท
สอง
สองประเภทนะคะคือ
สัมผัสสระสัมผัสอักษร
นักเรียนเข้าใจไหมสัมผัสสระกับสัมผัสอักษร เข้าใจหรือไม่เข้าใจ สัมผัสสระอย่างเช่นคำว่าเอา อันนี้ไหมปากกา อ๋อเช่นคำว่า เอาทำไมเป็นอย่างนี้กิน กิน กับคำว่า กาย ถามว่าเป็นสัมผัสสระหรือสัมผัส อักษร คืออะไรสัมผัสกัน คำว่าสัมผัสอักษรก็คือพยัญชนะต้นนะคะพยัญชนะต้นเป็นตัวที่สัมผัสกันแต่ถ้าเป็นสัมผัสสระอาครูยกตัวอย่างคำว่า อันนี้ใช่สัมผัสพยัญชนะหรือสัมผัสสระคะ คือสระอะไร สระอีหรืออี อีนะคะเมื่อกี้มันมีแววเสียงแววแววมาในหูน้อยว่าอี อย่างนี้คือสัมผัสสระอีสัมผัสสระอีนะคะ แสดงว่านักเรียนเข้าใจประเภทของการสัมผัสนะคะหนึ่งคือสัมผัสสระสัมผัสสระก็คือมีเสียงสระที่เหมือนกันอย่างในสัมผัสสระก็จะแบ่งเป็นสองอีกคือสัมผัสสระที่ ไม่มีตัวสะกดอันนี้ง่ายมาก ถ้าไม่มีตัวสะกดแล้วนักเรียนก็เห็นสระมันเป็นยังไงกัน เหมือนกันอย่างนี้สัมผัสสระแต่ถ้าสัมผัสมีตัวสะกดถ้าสัมผัสมีตัวสะกดเราต้องดูที่อะไรด้วย อ๋อเก่งมากเอาใหม่นะคะนักเรียนบางคนไม่เคยใส่ใจเรื่องการสัมผัสเลย ถ้าสัมผัสพยัญชนะก็คือมีตัวพยัญชนะเหมือนกันแต่ถ้าสัมผัสสระกรณีสัมผัสสระที่ไม่มีตัวสะกดดูง่ายให้แต่สระเหมือนกันถือว่ามันทำไมกันสัมผัสกันคล้องจองกันแต่ว่าถ้ามันมีตัวสะกดด้วยเราต้องดูที่ตัวสะกดนะคะให้เป็นแม่ ตัวสะกดแม่เดียวกันอย่างคำว่าบินกับถิ่นอันนี้ดูง่ายไหมง่าย ง่ายเพราะว่ามันมีตัวสะกดเหมือนกันคือ นอหนูหรือแม่โกนและสระอีเหมือนกันแต่ถ้ามันอย่างคำว่ากินกับศีลตัวนี้ กินกับศีลตัวนี้มีลอลิงเป็นตัวสะกดในคำว่าศีลในคำว่าศีล มีลอลิงเป็นตัวสะกดแต่มันอยู่ในแม่กดอย่าลืมนะคะสัมผัสสระที่มีตัวสะกดต้องดูทั้งที่ สระและตัวสะกดเข้าใจแล้วนะคะอย่างเช่นคำว่าคำนี้ง่ายอยู่คำนี้ง่ายนิ่งกับทิ้ง นิ่งกับทิ้งมันอยู่ในแม่ กง ทุกกับยุคง่ายหรือ ง่ายหรือยาก ยากเพราะมันอยู่ในแม่กกเหมือนกันมันเป็นอยู่ในแม่กกเหมือนกันแต่ตัวสะกดคนละตัวแต่ต้องดูด้วยนะคะยศพจน์ยามปามต่อไปสัมผัสอักษรคืออ่านสัมผัสอักษรหมายถึง
เสียงพยัญชนะต้นเดียวกันภายในคำซึ่งมีเสียงสระต่างกันโดยไม่มีตัวสะกดหรือมีตัวสะกดมาตราใดก็ได้ และมีเสียงวรรณยุกต์ใดก็ได้ ในกรณีที่มีเสียงสระเดียวกันจะต้องเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดกับคำที่มีตัวสะกด หรือเป็นคำที่มีตัวสะกดต่างมาตรากัน อักษรคู่กับอักษรสูงซึ่งเป็นคู่ด้วยถือว่าเป็นเสียงพยัญชนะเดียวกัน เช่น ขอ
ขอไข่คอควาย
ขอไข่คอควายชอชิงชอช้างชอกระเชอ หอฐานถอถุงทอผู้เฒ่าทอทหารทอธง หอผึ้งคอพานพอสำเภา ฝอฝาฟอฟัน สอสาราสอฤษีสอเสือซอโซ่ หอหีบฮอนกฮูก
ค่ะ อันนี้ คือความหมายของสัมผัสอักษรแต่ส่วนมากเรามักจะพูดกันติดปากว่าสัมผัสอะไรคะ สัมผัสพยัญชนะไม่ค่อยจะพูดสัมผัสอักษรกันนะคะความหมายอันเดียวกันก็คือดูที่ไหนนะคะดูที่ พยัญชนะต้นเดียวกันนะคะแต่เขาเสนอแนะมาว่าถ้าเป็นอักษรคู่ ถ้าเป็นอักษรคู่สามารถให้เป็นเสียงเดียวกันได้ เข้าใจคำว่าอักษรคู่ไหมลูก เข้าใจไหมม.3 อักษรคู่ อักษรคู่ก็คืออักษรสูงกับอักษรต่ำที่มีเสียงเหมือนกันที่มีเสียงคล้ายกันอย่างชอ ชอถ้าให้มันสูงให้มันต่ำลงก็จะเป็นชอ ชอ ชอ มันคู่กันขอ คอ มันมีกอกอไหม กอเนี่ยอักษรอะไร อักษรกลางตะกี้ครูบอกว่าอักษรคู่ต้องเป็น อักษรสูงกับอักษรต่ำมันนักเรียนจำมาว่ามันตรงกันข้ามกันสูงต่ำสูงต่ำแต่อักษรกลางไม่มีคู่กอไก่เป็นอักษร กลางต้องไม่ใช่อักษรคู่ กอไก่ก็คือกอไม่มีกอไก่ จอจานไม่มีจอจานดอเด็กไม่มีดอเด็กนะคะมีแต่อักษร สูงกับอักษรต่ำเขาให้ถือว่าเป็นเสียงพยัญชนะเดียวกันในเมื่อมันเป็นพยัญชนะเสียงเดียวกันมันเป็นสัมผัสอักษรได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ เช่นนักเรียนอยากจะเขียนคำว่ามะเขือ เขือคือ ขอไข่ นักเรียนจะให้ไปสัมผัสกับคอควายนักเรียนอาจจะเป็น มะเขือ คางคก อ้าวนักเรียนไม่เคยรู้บอกมะเขืออะไรมะเขือคางคก มะเขือคางกบก็ได้เอามะเขือคางกบมะเขือคางกบเขือกับ คาง สัมผัสกันได้ไหม ได้ตามหลักการข้อนี้นะคะก็ยกตัวอย่างให้ดูค่ะว่าสัมผัสอักษรเช่นอะไรบ้าง นะคะ สัมผัสอักษรชนิดที่ไม่มีตัวสะกดง่ายมาก อ่านพร้อมกันที่ไม่มีตัวสะกดเช่นเอาเลยค่ะ
ค่ะ